Memory ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐาน DDR4 นะครับ ซึ่งถ้าเรานับอายุการใช้งานมันนะเราก็มองกันไปตั้งแต่ช่วงปลายปี 2014 จนถึงต้นปี 2015 ที่เข้ามาสู่ตลาด mainstream แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย DDR4 มันก็มีมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับ เพียงแค่อาจจะอยู่ในพวกกลุ่ม Data Center หรือว่า Workstation นะครับ จะว่าไปแล้วเราก็ใช้มันมานานพอสมควรแล้วถูกไหมนับจากเวลาที่ผมว่าไปเมื่อกี้ แต่ตอนนี้นะครับ DDR5 มาแล้ว เพราะข่าวล่าสุดเนี่ยผมไปเห็นว่า SK Hynix บริษัทผู้ผลิต Memory สัญชาติเกาหลีใต้ เขามีการเปิดตัว DDR5 แบบ DRAM ตัวแรกของโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงๆนะเขาก็พัฒนาอะไรต่างๆ มาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2018 หรือช่วงพฤศจิกายนนะครับ ถ้าจะให้พูดกันแบบเป๊ะๆเนาะ2 ปีละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เปิดตัวของที่สามารถใช้ได้จริงแล้วนะครับ ในช่วงระหว่างที่เขามีการทดสอบระหว่างการพัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ไปจับมือกับ Intel เพื่อทดสอบแพลตฟอร์ม จนกระทั่งปัจจุบันนี้มันเพียบพร้อมแล้ว Transfer rate หรืออัตราการโอนถ่ายข้อมูลของ Memory แบบ DDR5 เนี่ยก็อยู่ที่ 4,800 จนถึง 5,600 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ เทียบกับ gen ของ DDR4 แล้วอันนี้จะสูงกว่าเฉลี่ยประมาณ 1.8 เท่าเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณวัดเทียบกันเป็นเรื่องขนาดของไฟล์นะ คุณจะสามารถโอนไฟล์หนังแบบ Full HD ซึ่งมีขนาด5 GB ต่อไฟล์ได้ 9 เรื่องภายในเวลาแค่ 1 วินาทีเท่านั้น ส่วนไฟเลี้ยงหรือว่า operating voltage ของเขาเนี่ยมันก็น้อยกว่า DDR4 อยู่นิดนึงนะครับ DDR4 อยู่เฉลี่ยประมาณ 1.2 ในตัวนี้อยู่ที่ 1.1 แต่ว่าตัวเลขระดับนี้พอไปใช้งานจริงการบริโภคพลังงานอาจจะลดลงได้มากถึง 20%เลยก็ได้ เท่านั้นไม่พอนะครับ ไอ้ Memory ตัวนี้ยังมี ECC หรือว่า Error Correcting Code ที่สามารถจับ Error ได้แม้กระทั่งระดับ 1 บิตนะครับทำให้การใช้งานโดยรวมมีเสถียรภาพเพิ่มเติมขึ้นอีก 20%กลุ่ม Enterprise กลุ่ม Data Center น่าจะชอบ ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่า Memory ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับการใช้งานเพื่อกลุ่ม Enterprise และกลุ่ม Data Center ก่อนอยู่แล้วนะครับ ปกติเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับ พวก Data Center หรือพวกตลาดบนๆ กลุ่มที่เขาไปทำงานจริงจังเนี่ยเขาจะได้ก่อน Gaming PC หรือว่าคอมสำหรับสามัญชนอย่างเราๆ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องคิดมากนะครับ ตอนนี้มี DDR5 แล้วแต่ถามว่าจะเอามาใช้จริงในแบบไอ้คอมที่ตั้งอยู่ข้างๆ ตามบ้านพวกนี้เมื่อไหร่นะครับ ทาง JEDEC เขาบอกไว้ว่าจะมีบทบาทสำคัญในประมาณปลายปี 2021 และกว่าจะกินส่วนแบ่งการตลาดเยอะก็คือประมาณ 40%ขึ้นเนี่ย ก็อาจจะไปประมาณปี 2024 นู่นเลย เพราะฉะนั้น DDR4 สำหรับคอมทั่วไปตอนนี้ยังไม่ตกรุ่นหรอกครับ